สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by Prinnie นะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะคะสำหรับเดือนธันวาคมนะคะสำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เราใช้องศาของดาวอาทิตย์นะคะ การเปลี่ยนองศาของดาวอาทิตย์ตามหลักของ Western Astrology นะคะ ก็คือว่าอย่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะ จะเป็นวันเขาเรียกว่าเริ่มต้นฤดูหนาวนะคะ กลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะ ดาวอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาราศีธนู ยี่สิบสอง นะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ศูนย์องศาราศีธนูนะ ก็นับไปนะคะ ราศีละ หนึ่ง องศานะคะของท่านนะคะ ก็จะตกวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะสำหรับท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ channel นี้นะคะ แล้วก็อธิบายวิธีการดูนะคะ ราศีของท่านนะคะ จะได้ไม่ต้องถามนะคะ จะได้ไม่ต้องงงนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับเดือนธันวาคม ขอทราบพลังงานของชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ปลิวออกมาแรงมาก The Hierophant ให้นะคะ ไพ่พระ เดือนนี้ อะไรให้อะไรอะไรให้อภัยได้ ก็จงให้อภัยนะคะ โอ้ ปลิวกันใหญ่ โอ้โห เก้าเหรียญ อ้าว ให้อีกนะคะ ว้า มากันใหญ่ เอาพอแล้วค่ะ <laughs> เลิกปลิวขออนุญาตนะ กรีดอีกรอบ อืม ขออีกทีขอทราบพลังงานของชาวราศีกรกฎ โอเคค่ะ The Lovers The Kings of Cups The Moon <clears throat> Kings of Pentacles Or Queens of Pentacles Four of Cups แปดดาบ สามคทา สามเหรียญ ห้าคทานะคะ แปดถ้วย เอาละค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของเอ่อ ชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะคะสำหรับเดือนธันวาคม ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่แปดถ้วย อันนี้หมายถึงว่ามันมี option เข้ามาให้คุณเลือกนะ มีทางเลือกของเอ่อที่จะให้คุณ <coughs> จะต้องเลือกนะคะ แต่แต่เหมือนกับว่าคุณจะเลือกไม่ค่อยถูกนะ เหมือนตอนนี้เนี่ยนะไพ่สามใบเนี่ยเป็นการเลือกทั้งหมด นะอันนี้ไพ่ The Lovers นะไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียว หมายถึงว่าการทางเลือกนะเหมือนกับทางเลือกสองทางนะคะที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจเลือก อันนี้มีทางเลือกเข้ามาให้คุณอีกมากมาย เหมือนตอนนี้จิตใจคุณลังเลน่ะนะคุณได้ The Moon นะเหมือนเหมือนกับว่ามัน ไม่ใช่มันไม่สมหวังนะแต่มันเหมือนกับว่าคุณลังเล คุณไม่แน่ใจนะคะคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณจะเอายังไงกับชีวิตคุณดี คุณเหมือนคุณมาถึงทางแยกนะคะ เลือกระหว่างคนสองคน เลือกระหว่างงานสองงานนะคุณจะต้องตัดสินใจนะคะ แต่ว่านะไม่ว่าส, สถานการณ์จะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเหมือนกับการเลือกของคุณเนี่ยนะมันยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะต้องตัดสินใจในตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าเหมือนกับสภาวะจิตใจของคุณเนี่ยมันยังไม่เปิดเหมือนคุณยัง เขาเรียกว่าความคิดของคุณมันยังไม่แจ่มใสนะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเลือกหรือตัดสินใจอะไรในเดือนนี้ขอให้ชะลอไปก่อนได้ไหมแล้วยิ่งดาวพุธเดินถอยหลังด้วยนะคะ ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะในราศีเกิดในราศีตรงข้ามของของคุณด้วยก็คือชาวในราศีมังกรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ จะมีการกลับเข้ามาของคนรักเก่านะคะ ดาวพุธเดินถอยหลังแล้วเหมือนกับความคิดของคุณนะไอเดียของคุณนะมันยังไม่แจ่มแจ้งนะอะไรที่คุณจะต้องเลือกนะคะในเดือนนี้ขอบอกได้เลยว่าชะลอไปก่อนนะคะได้ไหมนะเนี่ยเพราะว่ามันสถานการณ์มันก็ไม่เปิดนะคุณดูนะห้าดาบนะหมายถึงอุปสรรคนะมันเหมือนกับมีคนมาคอยขัดแข้งขัดขาคุณสถานการณ์มันยังไม่เอื้ออำนวยแถมคุณยังได้แปดดาบ เจ้าแปดดาบนี่เป็นอะไรเนี่ยตามมาทุกๆราศีนะคะเหมือนกับว่ามันมีอุปสรรคมันมีปัญหาหรืออาจจะเกิดมาจากตอนนี้ดาวพุธเดินถอยหลังทำให้ นะความคิดนะของเราเนี่ยมันยังไม่เปิดเต็มที่ทำให้เหมือนแบบว่า มันเหมือนกับมันติดขัดนะบางครั้งสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ติดขัดแต่หมายหมายถึงว่าสมองของเราความคิดของเราเนี่ยมันคิดอะไรไม่ได้แจ่มแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมคุณยังมี The Moon อีก นะได้ The Moon อีกหมายความว่า อ๋อมันความขุ่นมัวความความข้องใจความสงสัยความไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ยิ่งสถานการณ์เข้ามาในลักษณะแบบนี้ <coughs> นะสำหรับชาวราศีกรกฎ ถ้าเกิดเลื่อนการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆนะออกไปได้นะคะจะยิ่งดีมาก โดยเฉพาะการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าดาวพุธอยู่ในเรือนที่เจ็ด <coughs> ขอโทษนะคะ เป็นเรือนคู่ครองของคุณด้วยนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก โดยเฉพาะมีคนธาตุน้ำนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างคนราศีธาตุน้ำกับคนราศีธาตุดิน ราศีธาตุดินก็จะเป็นราศีกันนะ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ ราศีพฤษภนะ เขาอาจจะ หันหลังให้คุณตอนนี้นะคะ หรือไม่ก็แต่ว่าจะมีคนธาตุน้ำเนี่ยเข้ามานะในชีวิตของคุณ อาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนนะคะ หรืออาจจะต้องเลือกระหว่างงานสองงาน อันนึงเป็นงานที่มีความมั่นคง แต่อีกงานหนึ่งเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจจะต้องเลือกมี option เข้ามา อยู่ดีๆก็มีคนมายื่นข้อเสนอให้คุณ นะในเรื่องของการงานนะคะ หมายถึงว่าคุณอยากจะละทิ้งงานเก่าๆ คุณอยากจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีคนเข้ามายื่นข้อเสนอคุณมากมายเนี่ย ดูซิเนี่ยเห็นไหมคะ มีคนมายื่น นะ อันนี้ยื่นมาโดยโดยมือของจักรวาลนะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่ามีคนมานำเสนอนะนะ โอ้ยคนเข้ามาติดต่อ ถ้าเกิดคุณทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย นะ คุณจะมีลูกค้าเข้ามานะ เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ สำหรับการทำกิจการค้านะ ที่เกี่ยวกับการบริการนะคะ การได้พบปะผู้คนนะ การได้ใช้จินตนาการนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเลยทีเดียวล่ะ <coughs> นะคะ ในเดือนนี้ สำหรับชาวราศีกรกฎ นะ ทีนี้อุปสรรคที่มันรายล้อมคุณเนี่ยนะ มันทำให้คุณเบื่อบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดในตอนนี้นะคะ ก็ให้ชะลอการตัดสินใจไว้อย่างอย่างมาก ยิ่งได้ไพ่พระมามาก่อนเลยนะคะ ใบแรกก็บอกว่าโอเคนะคะ ขอให้มีสตินะ ขอให้ชั่งใจ ขอให้ทำอะไรนะคะ ให้ตรึกตรองให้ดีนะคะ แล้วก็เนี่ยคุณจะได้รับความสำเร็จด้วยนะ คุณได้เก้า เก้า เก้าเหรียญเนี่ยมันก็ไม่เป็นในทิศทางเดียวกันนะคะ คุณได้เก้าเหรียญ คุณได้ The Queen of Pentacles นะคะ หมายถึงคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน นะ งานที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณได้สามคทา หมายถึงความหวัง คุณได้สาม สามนะนะคะ ก็หมายความว่าเป็นการ เขาเรียกว่าคุณมีความหวัง สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้รับ คุณจะได้รับข่าวในเรื่องของการงาน จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้คุณ นะ แต่บางครั้งมันเหมือนกับคุณติดอะไรบางอย่าง ที่คุณอยากจะไปแต่คุณไปไม่ได้นะคะ หรือว่าคุณสงสัยนะ ข้อเหมือนกับว่ามีความกังขานะในโอกาสใหม่ หรือกังขาในความสัมพันธ์ใหม่ หรืออาจจะมีการกลับมาของคนรักเก่า แล้วคุณสงสัยว่าทำไมเขาถึงกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ หรือว่าคุณจะต้องเลือกแต่คุณเลือกไม่ถูกนะ มันเหมือนกับว่าคุณเลิกไม่ได้ แล้วคุณเลิกกับคนนี้เพื่อจะไปคบคนนี้ไม่ได้ คุณ คุณมองไม่เห็นน่ะ คุณมองไม่เห็นภาพน่ะนะ อันนึงคุณปิดตา อันนึงคุณขุ่นมัว เหมือนกับว่าอารมณ์คุณก็ไม่เปิด ตาคุณก็ไม่เปิดนะคะ ก็ยังรายล้อมไปด้วยความเครียดอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า energy มันเยอะไปหมดนะ มันเข้ามาในลักษณะหลากหลายรูปแบบนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า รับมือไม่ทัน นะแต่ว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะความหวังที่คุณรอคอยนะจะมีจะมีคุณจะได้ข่าวนะคุณจะได้ข่าวในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะตอนนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินบอกไปแล้วนะคะจะมีคนมาหยิบยื่นคุณจะขายผลงานของคุณได้ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากในเรื่องของการงานนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก นะถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันตันมันติดขัดมันไปไม่ถูกเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันขัดแย้ง สถานการณ์มันขัดแย้งนะคะมันเหมือนกับว่า รายล้อมไปด้วยปัญหานะรายล้อมไปด้วยอุปสรรค หมายถึงความเครียดนะที่เข้ามานะคะตัดสินใจไม่ถูก นะก็เขาก็บอกว่าอย่าอย่าปล่อยให้โอกาสมันก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีอะไรเข้ามานะก็ต้องเลือกอย่างมีสตินะคะเพราะว่าถ้าโอกาสนี้หลุดลอยไปนะคุณก็จะพลาด แต่คุณก็เลือกไม่ถูกอ่ะก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะคะก็รอดูใช้สติใช้ใช้สติในการตัดสินใจนะเพราะว่าไพ่พระเข้ามาบอกคุณนะคะ คุณก็จะต้องค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรองนะค่อยๆ เอาดาบออกทีละอันนะคะเอาปัญหาออกไปทีละจุดนะคะแล้วก็ค่อยๆตรึกตรองให้ดีนะเพราะจะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมายจริงๆนะในเดือนนี้ นะคะเลือกให้ดีนะคะเลือกให้ดีอ๋อ เข้ามาพร้อมกันอีก อืม คุณได้ไพ่หกถ้วยคนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอย่างแน่นอนนะคุณได้ The Lovers นะคุณอาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุน้ำ นะคะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะคุณได้หกถ้วยนะคุณได้ไพ่ The Justice นะอันนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารสัญญากฎหมายนะคะหรือว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกับคนในลักษณะของธาตุลม นะคะที่คุณอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญาหรือการเริ่มต้นธุรกิจกับเขาหรือว่าการ ที่คุณจะต้องไปเดินเอกสารหรือว่าคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องของเอกสารในเรื่องของกฎหมายหรือคุณอาจจะต้องจ้างทนายในเดือนนี้นะคะหรือคุณอาจจะต้องไปขอคำปรึกษาในเรื่องของกฎหมาย นะกับคนคนนี้นี่เหมาะมากนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นเป็นคนที่พูดจาอะไรตรงไปตรงมาไม่ค่อยจะเกรงใจใครถ้าคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะคะในเรื่องในเรื่องใหญ่ๆอ่ะในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอะไรแบบนี้นะคนคนนี้จะช่วยคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะไพ่ The Justice เนี่ยก็หมายถึงว่าความมั่นคงหมายถึงความเสมอภาคด้วยนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะชีวิตนะคะมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะหรือว่ามีอะไรที่เข้ามานะคะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบ นะคะเพราะฉะนั้น The Justice เข้ามาก็บอกได้เลยว่าใครทำอะไรไว้เขาก็จะได้อย่างนั้นนะคะไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะที่เราจะไปจัดการกับเขานะคะปล่อยให้คาม่านะคะเขาคือกรรมนะเป็นคนที่ไปจัดการกับเขาดีกว่าปล่อยให้จักรวาลเป็นคนทำให้จักรวาลเป็นคนจัดการนะคะไม่ใช่เรานะแต่คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะในเดือนนี้นะถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณเจอนะคะปัญหาที่รายล้อมคุณนะคะ คุณจะคิดว่าน่าจะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะได้รับความเสมอภาค balance นะ เพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีกรกฎนะในเดือนนี้คุณจะมี option เข้ามาให้คุณเลือกนะนะคะคุณจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกน่าจะเป็นคนในลักษณะธาตุน้ำนะคะราศีมีนนะราศีพิจิกนะคะแล้วก็ ชาวราศีกรกฎ นะคะเข้ามาแต่คุณก็ยังสงสัยในความการเข้ามาของเขาอยู่คุณยังไม่มั่นใจว่าเขาเข้ามาทำไม นะคะแล้วก็คุณก็จะมี option ให้คุณเลือกเหมือนคุณจะต้องตัดสินใจนะนะคุณจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนงานสองงาน นะคะหรือว่าหนทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะเข้ามานะคะแต่เขาก็บอกว่าจงใช้สติของคุณนะในการที่จะพิจารณาตรึกตรองนะคะไตร่ตรอง นะคะแล้วก็เลือกนะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะความหวังนะคุณจะได้รับมันนะคะในเดือนนี้ได้รับข่าวนะคะจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอที่ดีให้คุณในเรื่องของการงานการเงินไม่มีปัญหา นะความรักก็บอกไปแล้วนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะชาวราศีกรกฎสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะเลือกให้ดีนะคะตัดสินใจให้ถูกนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ